สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนต่อด้วยคลิป EP 2เนาะ EP 2นี่กะ สิมาเฮ็ดอาหารสุดโลเนาะพี่น้องที่ครั้งแรกเฮาสิได้กินในปีนี้เนาะปี 2021 นี่จะเป็นครั้งแรกที่สิได้กินพี่น้องเนาะนั่นก็เอ้ย21 22 <laughs> ปี 2022 จะเป็นคลิปแรกเนาะแล้วก็ครั้งแรกพี่น้องครั้งแรกของปีนี้เนาะได้กินอ้อ นี่ ส่วนหม้อเฮาก็เดือดบึ้มๆเลยพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาพาพี่น้องมากินต้มอึ่งแม่ไข่ใหญ่ๆเลยเนี่ย ไข่แน่นๆไข่เต็มท้อง อันนี้จะเป็นอึ่งเผาพี่น้อง หลังจากที่เฮาก็ ไปเยืองมาแต่ตลาดดงเนาะ <laughs> นี่อันนี้เป็นอึ่งยางเนาะที่เขาจับไปเมื่อกี้เป็นอึ่งเผาอันนี้จะเป็นอึ่งยางพี่น้อง เป็นยังคือบ่ไปเองเนาะคือบ่ไปเยืองเองก็ต้อง บอกไว้พี่น้องบ่ได้ไปเนาะซึ่งคนในเฮือนมีแต่คนบ่สบายอีพ่อก็บ่สบายเมื่อคืนนี้ฝนก็ตกก็เลยบ่ได้ไปเนาะก็เลยแบบว่าบ่ให้ไปจังได๋ไข้สิขึ้น ซึ่งโตเขาเองก็บ่สบาย <laughs> น้องก็บ่สบายพ่อก็บ่สบาย <laughs> ก็เลยบ่ได้ไปเยืองอีกอย่างก็ คนในบ้านเฮาไปเยืองแต่ก็บ่มีเนาะแถวบ้านเฮาบ่มีบ่ได้ อันนี้ต้องไปซื้อปุ๊อยู่บักไก่ตลาดดงพู้นพี่น้อง เพื่อสิได้รัก35ก็ยังบ่มีเลยอึ่งให้กินพี่น้องเอ้ย อึดอึ่งกินปกติบ้านเฮาบ่ได้อึดอึ่ง มาช่วงนี้บ่มีฮอดอึ่งสิกินมื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดเมนูต้มอึ่งพี่น้องแน่ ต้มอึ่งใส่หัวข่าเนาะแล้วก็ ใบสมลำโมงเนาะใบสมลำโมงเฮาก็เอามาเรียบร้อยเลยส่วนข่าเฮาได้เป็นข่าบ้านพี่น้องมันบ่คักปานใดบ่คือข่าป่าถ้าข่าป่านี่โอ้ยสิแซ่บเนาะ แซ่บขนาดดับกลิ่นคาวพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็จะเป็น ครั้งแรกที่จะได้กินอาหารสุดแซ่บเนาะเขาซื้อมา2 โลพี่น้องเนาะ2 โลได้อึ่งยางอยู่3โตเนาะไก่หันก็เป็นอึ่งเผาเปิด ก็บ่ได้หลายดอกอึ่งโคตรแพง <laughs> ให้ได้ยากพี่น้อง จำเป็นก็เลยซื้อเอาเบิดไป140,000กะเท่าๆกับเกือบ500 บาทเนาะ2 โลพี่น้อง มันโลหนึ่งกะ200กว่าบาท240 บาทเนาะโลหนึ่ง อึ่งเผาเป็นพองโตเอ้า เกือบตกตลาดมากคนนี้พี่น้องหม้อเขาก็เดือดได้ที่แล้วควันกุ้มๆแล้วเขาก็สิมาอัน ตีหัวเพิ่นปอกๆแล้วเขาก็ล้างแล้วเขาก็สิมา ต้มต้มต้องใช้เวลาดนเติบเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวปอขอโตวไปอัน อันนี้ก่อนจัดการอึ่งก่อนเนาะ ต้มเมี่ยนกินข้าวเที่ยงพี่น้องหิวข้าวแห้ง ตอนนี้ก็สิมาเอาอึ่ง สิมาเอาอึ่งเนาะพี่น้องหลังจากที่จัดการแล้วแหละก็สิมาเอาอึ่งลงหม้อ หม้อเขาก็เดือดคักอะไร ใส่กระทังเลยเนาะเขาก็ได้
แล้วก็ตายไปเลย
เขาต้มประมาณ10โตพี่น้องยันกินบ่เบิดเนาะ ส่วนหลายต้มอาจจะกินบ่หลายปานใด เพื่อน้ำสิหลายโพดก็สร้างเผื่อมันบก เผื่อมันบกว่าเผื่อมันเปื่อย
ย่าง
นี่ก็เป็นส้มละโมงของสาวแมงปอเนาะเก็บมาจากป่า เก็บมาจากป่า ต้มอึ่งต้องใส่ส้มละโมงพี่น้องมันจะเข้ากัน เฮาสิยังบ่ปรุงเนาะจน มันเปื่อยผู้เฮาจังสิปรุงพี่น้อง เจ้าสิส้มเนาะอะ
ก่อนลกก็ได้ ก่อนจะได้ไปหลอกตอนตามหลัง
สลงลืมเพิ่นลืมเอาผักอัน เก็บมาลืม ต้มเมี่ยนซะก่อน ไข่มันออกนะ เนี่ยผู้ ต้มเมี่ยนสักพักก่อนพี่น้องมาเด้อมากินต้มอึ่งน้ำกันเนาะ ทางไทยอาจจะบ่ค่อยได้มีให้กินเด้ บ้านเฮาก็พอได้มีอยู่เนาะถึงจะบ่มีหลายก็คันมันมีในบ้านก็ยังว่าตลาดยังพอมีให้กิน <laughs> ก็ราคาก็สิแพงหน่อยๆหนึ่งเนาะพี่น้อง รอมันสุก กำลังผดรวยๆเลยพี่น้องเนี่ย <laughs> ต้มอึ่งสามแมงปอเนาะ ต้องต้มให้มันเปื่อยพี่น้องเนาะ รอมันเปื่อย ตอนนี้ต้มอึ่งเฮาก็สุกแล้วพี่น้องเนาะ สังเกต บ่ สังเกตได้ตรงที่ขามันพี่น้องเพราะคันมันสุกแล้วมันเปื่อยแล้วขามันสิแบบ นี่พี่น้องขามันจะเป็นแบบนี้เลย เป็นแบบนี้เลย มันสว่างเนาะ หามุมบ่ได้ ขามันสิลอยเลยพี่น้อง ขามันเปื่อยเนาะ สุกแล้วทีนี้เขาก็สิมาใส่เกลือแป้งนัวพี่น้อง มันซ่าหรือเปล่า ดาวก็สิมาปรุง เกลือนี่ใส่หลายบ่ได้พี่น้องมันเค็ม เค็มเค็มเค็มเฮาบ่กล้าใส่หลาย หน่อยหนึ่ง อีกหน่อยหนึ่ง เค็ม กินแบบว่าบ่ต้องเปลืองเลยหั่นนะ กระปุกชูรสเฮาก็ได้ ผ่อนไฟลงเนาะพี่น้อง น้องหิวข้าวเลยน้องเปาจริงหิวข้าว ทันทีทันละลายเลยสิซีมก่อนเลยพี่น้อง จาง ยานเค็มผันยังจาง ปากข่อยมันตายเขาประกล้าใส่ลายฮัม ให้น้องข่อยมานะ เป็นหวัดและปากข่อยมันตายข่อยประกล้าใส่ลาย จิ้น มาซีมมึงดู ให้น้องเปาผู้เพิ่นบ่ได้เป็นหวัดซีม เข้มบ่
จัก
เอาจ้ะ
จางๆแซ่บอยู่
แซ่บตัว จางๆจืดๆจังว่าแนวใด จะใส่เกลือจะใส่เกลืออีกบ่ย่านมันเค็ม
พอแล้วนะ
จังหน่อยมันเค็มเลยเนาะ
ให้อีเบะมาแล้วปรุงเองมาดอก
นี่แม่มาเลย ปากข่อยมันตายเลย มามา เอาถ้วยมาเอาถ้วยมา
ชุกแล้วนะ
ตักอึ่งแม่ไข่ให้เปาวุ้นจิ้นกันพี่น้อง รอลงก่อนเนาะ
กินกับพี่บ่
ข่อยกินข้าวบ่แซ่บดอกเพราะว่า เป็นหวัดแหละ คอจักเป็นอะไรเนาะ
โอ้อื่นเนาะ
<laughs> อึ่งแม่ไข่ ชัว ขามันลอยเบิดแล้วนี่เห็นบ่นี่ขามันหลุดก็แสดงว่า
มันสุก
มันสุกแล้ว มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เออเนาะเนาะ
นี่
ต้มอึ่งนี่ต้องเบิ่งคามันน่าจะสุก
มันเปื่อยก็สุกแล้วเนาะ
สิว่าจะต้มอึ่งต้มกบต้มเขียดก็คือกันนั่นแหละนะ
ได้อึ่งยาง
เต้ ปาเต้เต้
อึ่งย่าง ก็ไม่ ต้มสบายสมละโมงเนาะ
ตกตีเลย
ไม่สมละโมงกัน
อยากอันมันอยากคืนนะเปล่าเอ้ย งูบ่อยากคืนหยัง
กินจำนี่จังหน่อยจะเพิ่นกินบ่เบิด
คือหมากอะไรเฮ้ย หมักมี เนาะ
จังหน่อยจะเพิ่นกินบ่เบิดเนาะ
อืม
แม่ก็กิน
อืม
พ่อกับแม่เขายังบ่ได้มาไปแย่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย
อืม
ยังบ่มาอยู่ไปนำกันไปส่ง
อืม
สบายดีนะแม่
สบายดี
สบายดี
มาบัดนี้พี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
สุกแล้ว
มาเด้อมาเด้อพี่น้องต้มอึ่งนำกันมันประตู
จะต้มแล้วเนี่ย
แกงอึ่ง
แกงอื่นมันมียัง
แกง
แกงอึ่งแล้ววะ พ่อกับแม่เขาเพิ่นยัง ฮักกะมาพี่น้องแต่ยังบ่ได้ขึ้นมา ผู้ยากกับพ่อผู้ยาก โอ้อึ่งแม่ไข่กะคักพี่น้อง
ว้า
ต้น
คือบ่ชัว
เด็กประเทศนี่
ถ้าต้ม
ประเทศในคลิปแม่
12 โต
แล้วก็ประเทศในคลิปแล้วก็เพิ่นก็อยากซัวแล้วบัดนี้ พี่ตาแล้วกินเป็นโตเป็นโตอยู่
ชัวเอาก็ได้อะไร
ยังเหลืออีกอยู่เนาะ
เอามายังมี
จริงพริกนั่นละตำแจ่ว
เนี่ย
แบบมันซิมมึงดู
เด้พริกเผา
นี่พริกดิบฮะ
ย่า
พริกดิบ
หาบ่เห็น
คืออื่นลายแล้วนะ
ลองดู
โล70
โอ้แข็งแท้
แพงกับแพง ไม่มีอึ่งนะอึดอึ่งใช่ ตูดไปไหม ให้แม่ครับมากิน เพิ่นมาดิแม่เขาแดง
ยังดำอยู่
ได้ ดังนะนะ
สงสัยคือได้ใส่ประตูยางแล้วนะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อกินต้มอื่นกันหากมาแตะแย่ไข่แดง
อีพ่อเพิ่นยังบ่ได้มาฮอด
ยังบ่เห็นพุ่นน่ะจักอยู่ใส่ เฮียอยู่ป่าผู้จัก
ได้ละ ได้ลายหน้าไข่หมดแดง
ได้อยู่
บ่แม่นนอนคากระถางผมไหม้สิบ่จัก
กินต้มอึ่งเนาะ
กำลังคิดจะกิน
เรื่องกับบ่แม่บ้านของเขาก็จะไปเยื้องยังบ่ได้
มันจะฮอดยามมันเรียหรอ
ก็เรียกว่าสิได้หลายคันได้หลายก็เมียนเฮ็ดปลาแดกเมียนใส่แกงหน่อไม้ยามนี้
70อ๋อต้องไปซื้ออย่างไรนะ
ยามนา
ตลาดตู้
ลักสามบ่ได้มี
เอาจะเอามาขายเนี่ย ตลาดแรงก็มี
อีนายแล้วซื้อเขา65แล้วไปซื้อเขาหาเลาะซื้อเบิดคืนแล้ว มันไม่ค่า
โลหนึ่งนี่ เขาได้กำไรห้าบ่
แล้วหน่อยแล้วเขาได้แต่ของป่าไม่หน่อยเลย
เนาะ
มันชิงตัวบักใหญ่ ก็มาซื้อมาสัว350,000 บาท ตัวใหญ่ๆค่ะ
อะไร
จำแคนกูนี่แหละ แคนมึงยังน้อย
น้องใครกูอ่ะ
โตซ้ำนี่หา200,000 250,000บ่เลย โตซ้ำแคนนี่ โตละ1,000 บาท 350,000
งมวับ
งงยัง
งมไข่อึ่ง
อึ่งได้แต่อึ่งเผาอึ่งยางได้สองโตสามโต
สาม
ทำบ่มักอะไรคือ
บ่มักปานใดอึ่ง
เป็นไปได้บ่อยากครับ
กินยาก
ใช้เจ้าของกินในกระตุก
คะแนนปรุงแซ่บแม่เขารักเขา เนาะ
อืม มีหอดแม่
จ้า เอาใส่จุ้ย เอาปรุงไข่อีกกระแซ่บไปเด้ ไข่มันนำเปาวุ้นจินตัวบักใหญ่ ไข่อึ่งลืม
หอย ใช่เลย แซ่บเลยเนาะกำลังจะกิน
ผู้เฮาก็สิได้กินก็ยังบ่มัก
ครั้งแรกพี่น้องในปีนี้พี่น้องต้มอึ่ง
ไปดีกว่า
ขาวเฮิงบอกว่าคืองานประกาศต้องบุอยาก
น้อยกินเลยเลยก็บ่ยากเลย เพิ่งกินเดือนหนึ่งไม่ยากเลย ขนาดอึ่งหนึ่งปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งสองเทื่อนะ แม่ไม่มีกินคู่มือ แม่ไม่มีให้กินทุกวันนะ
อึ่งมันเลยแพง
เออ
จะหน่อยยำอึดจะหน่อย
แล้วว่า
โลนึง 15 พันกีบ
คนมาถามหาแต่เมื่อวานนี่พูดแล้วว่ะโอ้ พันธคำเอ้ยเจ้ามาถามหาเลย คนหากระตกตอนบ่ายเมื่อวานฮ้อนแห้งแห้ง ตกตอนบ่าย
แล้วชนะเขากินนั่นมาเช่านี่เรือมเช่านี่
กินมาแค่เรือมันสั่ง
ป่า
สวยเด้ เจ้าปลาฮะ
ป่วย
เจ้าปลาเด้
นี่แม่หมักกินแล้วจะรู้
มากจัง
หมักแต่ง
มันจะลึก
หมักงามเลย
นี่ แล้วก็
บดน่ะ เนี่ยนะหมอแล้วหมอมันจะลึกเนาะ
นี่
เอาอิ่มไปเลย
บอกปะอันหนกอันไข่หนกนี่ฮะก็ได้กินหลายกว่าหมู
สี่
สี่ก็เรือน้อยเดียวหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นักเลง
ฮะเรือแปดหน่วย
นักเลงเบา
อยู่ใช้ทางของ
อึ่ง
เดี๋ยวดู
กินเอ้า
เขากินได้ไหม
อึ่งในไข่
อืมเอากิน
ลงมา
เอากิน
ทำบางไง
เอากินว่า
เอากินไปได้เลยเนาะ
มันค่ะกะลี ไข่มัน
ไม่ผูกมัน
อืม
ห้องเพลงมัน
เหมือน
แซ่บไข่มัน
แบบสุดยอด
อ๋อมาเป็น
ไข่
โอ้
เบิร์ เอา
มันอยู่ชนิดถูก
ไปมัน
น้ำมันมัน
เราไปหาอื่นผัด ทึกงูครบ
ไผ่
เอาเลย
ครบไผ่
เอา
ครบตอนไหน
เราไปหาเลย
เพลงกันว่า
เช้านี้
และพากัน เห็นก็อึ่งรถเต้นลง พาไปบ้างรถงมไปงมมาจ้าน้ำเลี้ยงรถหนึ่งงมเบิ่งแบบเงียบงูมันแบบรถเลยเขาเจ็บปับไป
งูสปาชื่อดอก
ถ้าเป็นงูเห่ามึงตาย ใครจะถึกงูบ่มีผิด
มันมีผิดเป็นยังมัน
มึงบ่ได้มานั่งเว่าแม็กแม็กกะสิดอก
อย่าว่าเอามันชนกับบ่ใช่
เฮามึงสน
กินน้ำเบิดนี่ไข่นี่ไหม
อย่าว่าเอามันชน
ฉันจะออกฉันอีกแล้ว
หวานอะไรเนาะหวานอะไร
สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวปอห้วยยางเนาะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมากินอาหารเลิศโลเนาะได้กินปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งสองเทื่อเนาะคันแม่นว่าพาพ้นดีก็ได้พี่น้อง ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละเนาะดนๆจะได้กินเทื่อหนึ่งบ่ได้กินเลยๆดอกอาหารแบบนี้ก็ได้